อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เป็นการฝึกฝนสำหรับผู้ที่ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้ หรือผู้ที่เป็นมุอัลลัฟหรือมุสลิมใหม่นะครับ ที่อยากจะเรียนรู้การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแบบง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยสุเราะห์ฟาติฮะห์นะครับ ซึ่งเป็นสุเราะห์ที่สำคัญที่เราจะต้องอ่านให้ได้นะครับ ฉะนั้นมาดูในอายะห์ที่ 1 โองการที่ 1 นะครับ ปกติเราจะอ่านบิสมิลลาห์ได้กันอยู่แล้วนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ และนี่คืออายะห์ทั้งหมดนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิอัลเราะห์มานิอัลเราะฮีมี บิสมิลลาฮิอัลเราะห์มานิอัลเราะฮีมี หรือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทีนี้เรามาฝึกอ่านแต่ละตัวกันนะครับ คำแรกเลยนะครับ บิส บิส นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวบะนะครับ ตัวบะนะ ตัวบะ ก็คือเท่ากับบอใบไม้ใช่ไหมครับ ตัวบะนะครับ หรือเท่ากับตัวบอใบไม้ ตัวนี้คือสระอีนะครับ หรือสระกัสเราะห์นะครับ ฉะนั้นเวลาเราอ่านนะครับ ตัวบะกัสเราะห์หรือบาอี ก็อ่านว่าบี หรือที่ถ้าเทียบกันง่ายๆเหมือนภาษาไทยคือบออีบีนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ยึกๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวซีนนะครับ ตัวซีนเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ ตัวซีนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือตัวซีน ตัวซีนนะครับ เหนือตัวซีนมีอะไรครับ เหนือตัวซีนมีเครื่องหมายสุกุล ฉะนั้นเครื่องหมายสุกุลจะทำให้ตัวซีนเป็นตัวสะกด เมื่อตัวซีนเป็นตัวสะกดนะครับ คำนี้แต่เดิมนะครับ เบื้องต้นอ่านว่า บา อี บี แล้วเจอกับซีนสุกุลนะครับ หรือบอสระอี ซีนสุกุล เห็นไหมครับ ซีนเท่ากับตัวซอโซ่ บะเท่ากับตัวบอใบไม้ ฉะนั้น บิส นะครับ คำนี้ก็เลยออกเสียงเป็น บิส นะครับ ต่อไปนะครับ ถัดจากตัวซีนก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวมีมนะครับ มีมก็จะเป็นสระล่างเช่นเดียวกันนะครับ สระอีนะครับ ฉะนั้นก็เป็นสระอี เมื่อมีมอีนะครับ มีมอีหรือมอม้าสระอีอ่านว่ามีใช่ไหมครับ มี ฉะนั้นตัวหน้าบิส บิส แล้วก็มีรวมกันเป็นบิสมี ฉะนั้นคำนี้ทั้งหมดนะครับ อ่านรวมกันว่า บิสมี บิสมี มาดูคำต่อไปนะครับ ถัดจากบิสมีนะครับคำนี้ถ้าเราดูภาพรวมนะครับคำนี้นะคำนี้ ถ้าเราดูภาพรวมนะครับเราควรจะจำได้นะเพราะเราจะเจอบ่อยมากคำนี้ให้รู้จักก่อนคำนี้คือคำว่าอัลลอฮ์นะครับ อัลลอฮ์ก็คือชื่อของพระเจ้าของเรานั่นเองนะครับอัลลอฮ์นะครับวิธีการอ่านอย่างไร ตัวนี้คือตัวอาลิฟนะครับ ตัวอาลิฟตัวนี้คือตัวลามนะครับ อาลิฟลามเนี่ยเมื่อเราเจอด้วยกันคู่กันอ่ะมักจะอ่านว่าอัลนะครับอัลนะอาลิฟลามเนี่ยอัล ทีนี้เราเจอตัวอะไรถัดไปนะครับเหมือนกันก็คือตัวลามเช่นเดียวกันตัวลามตัวลามเท่ากับลอลิงนะครับฉะนั้นตัวลามตัวนี้เนี่ยนะครับเหนือตัวลามมีชัดดะ อักษรใดก็ตามที่มีชัดดะอยู่ข้างบนมันอักษรนั้นเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เป็น2ครั้งหรือ2ตัวนั่นเองก็เท่ากับว่าในลามนี้ก็มีลามอยู่อีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ถูกไหมครับฉะนั้นลามตัวที่1สมมติเราให้ตัวนี้เป็นลามตัวที่1แล้วตัวนี้เป็นลามตัวที่2เนี่ยลามตัวที่1ก็จะไปเป็นตัวสะกดก่อนจะเป็นตัวสะกดของคำหน้าฉะนั้นคำเนี้ยมันจะเหมือนอ่านว่าอัลเมื่อกี้เราบอกว่าอาลิฟลามเนี่ยก็คืออัลแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นมันมีลามอีกตัวหนึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นอัลอย่างเงี้ยนะครับก็อ่านว่าอัลนะครับอัล แล้วก็ลามตัวที่2เนี่ยก็จะใช้คู่กับตัวอาลิฟตัวนี้นะครับอาลิฟเล็กเนี่ยนะครับถ้าอาลิฟเล็กที่อยู่ข้างบนตัวลามเนี่ยมันก็จะออกเสียงลามอานะอาลิฟเล็กเนี่ยทำหน้าที่เป็นสระอานะครับฉะนั้นตัวลามเจอสระอาก็คือลอลิงเจอสระอามันก็คือคำว่าลา แต่คำนี้นะครับเราจะอ่านความยาวของมันก็คือ2ถึง4ฮารอกะนะครับ2ถึง4ฮารอกะหรือ2ถึง4จังหวะนั่นเองให้นับจังหวะในใจเรานะครับเหมือนเรานับเป็นวินาทีเนี่ยถ้าคำปกติ ลาม ฟัตฮะหรือลามละลามอาเนี่ยมันลาเนี่ยมันก็คือลาสมมติว่าความยาวก็คือลา เมื่อมีอาลิฟ ตัวนี้นะครับอาลิฟเล็กอยู่ข้างบนเนี่ยลามก็จะยาวขึ้นเป็น2จังหวะหรือยาวเป็น2เท่านั่นเองหรือ2วินาทีนั่นเองถ้าเราอ่านคำว่าลาแรกลานี้1วินาทีลานี้นะครับลาที่มีเครื่องหมายนี้จะเป็น2วินาทีแต่ในกรณีนี้เขาให้ได้ถึง4ก็สามารถลากยาวถึง4ยกตัวอย่างนะครับ ลา นะครับได้ฉะนั้น อัลลา อัลลา นะครับคำนี้ก็คืออัลลอฮ์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแต่วิธีการอ่านคืออัลลา ทีนี้มาดูอักษรสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้คือตัวฮา ตัวฮาเจอสระล่างอีกแล้วนะครับก็คือสระอี นะครับตัวนี้ก็ออกเสียงฮี อัลลาฮี อัลลาฮี ซึ่งปกติถ้าเราไม่อ่านเราไม่มีคำอื่นต่อท้ายคำว่าอัลลาฮีเนี่ยนะครับมันก็จะจบที่การรวบเสียงนะครับ ลาก็เป็นละนะครับฉะนั้นคำนี้เมื่อเราอ่านรวมกันเราจึงอ่านว่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ฉะนั้นถ้าเราอ่านรวมกันนะครับตั้งแต่คำที่1บิสมีกับคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเราจะใช้ตัวมีมสระอีเนี่ยเจอกับอัล เห็นไหมครับมีมสระอีมีบวกกับอัล มีอัลเป็นมิลนะครับมิลมินฉะนั้นคำนี้อ่านรวมกันจากบิสมีอัลลอฮ์เป็นบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ บิส มี นะครับอันนี้เป็นมิลบิสมิลลาห์ นะครับบิสมิลลาห์ ฝึกอ่านให้คล่องแคล่วนะครับบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ มาดูต่อไปนะครับ คำนี้อ่านว่าอัลเราะห์มาน อัลเราะห์มานนะครับอัลเราะห์มาน นะครับวิธีการสะกดนะครับ อัลิฟลามเหมือนเมื่อครู่เลยนะครับอัลิฟลามถ้ามาด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นอัลนะครับอัล นะครับทีนี้เรามาดูตัวอักษรถัดไปตัวนี้ตัวรอนะครับตัวรอเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอักษรเสียงหนักนะครับตัวรอเนี่ยถือเป็นอักษรเสียงหนักหรืออักษรซัมเซียนะครับฉะนั้นเมื่อมันเป็นอักษรเสียงหนักเนี่ย ถ้าไม่เห็นเครื่องหมายใดๆต่อให้มันมาลักษณะนี้นะครับ แล้วนะครับมีตัวรอต่อท้ายอย่างเงี้ยเราจะอ่านเป็นอัลบวกรออย่างนี้ก็ออกเสียงใหม่เป็นอัรนะครับอัร ไม่ออกเสียงลามละเพราะว่ามีตัวรอมาเสียงตัวรอจะแข็งกว่านะครับ คำนี้ก็เลยออกเสียงเป็นอัรนะครับอัรแต่เนื่องจากเราเห็นเครื่องหมายอยู่แล้วนะครับก็คือเครื่องหมายชัดดะชัดดะทำให้เสียงรอมี2ตัว รอตัวที่1ก็ไปอยู่กับอัลบวกรอตัวนี้แหละก็เลยเป็นอัรนะอัร ส่วนรอตัวที่2ก็ใช้กับสระอา นะครับสระอาฉะนั้นตัวรอเจอสระอาต้องออกเสียงรอนะครับ รออารอนะครับรอฉะนั้นคำนี้ก็เลยออกเสียงเป็น อัรรอ อัรรอนะครับอัรรอ นะครับต่อไปตัว ฮานะครับตัวนี้ตัวฮาซึ่งตัวฮาก็คือตัวนี้นะจริงๆตัวเต็มมันจะเป็นอย่างนี้แต่เวลามันเอามาเขียนมันจะลดรูปไปนะครับ ตัวฮา เหนือตัวฮามีสุกุลนะครับตัวฮามีสุกุลฉะนั้นเวลามันมีตัวสุกุลหรือกลมๆอย่างเงี้ยนะครับเครื่องวงกลมอย่างเงี้ย มันจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมันก็เลยมาเป็นตัวสะกดของคำว่ารอเมื่อกี้นะครับจากเดิมรอใช่ไหมอัรกับรอเนี่ย พอมีตัวฮามาเป็นตัวสะกดมันก็จะอ่านออกเสียงใหม่เป็นรอ นะครับเฉพาะคำนี้อ่านว่ารอ นะครับรอฉะนั้นเมื่ออ่านรวมกับคำหน้าอัลรอ อัลรอนะครับ อัลรอ ต่อไปนะครับ ตัวนี้คือตัวมีม ตัวมีม ตัวมีมเจออลิฟเล็กตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นสระอายาวนะครับ2ฮารอกะห์นะครับฉะนั้น มานะ มีม อา มาแต่เนื่องจากมันเป็นอาลิฟเล็กมันจะยาวกว่าฟัตฮะปกติมันก็เลยอ่านได้2ฮารอกะห์ได้นะครับ มา ฉะนั้นถ้าอ่านจากข้างหน้ามาอัลรอฮ์มา อัลรอฮ์มา นะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับคำนี้นะครับมีอักษรสุดท้ายคือตัวนูนนะครับมีตัวนูนนะตัวนูนอย่างนี้โค้งๆแล้วก็มีจุดอยู่บนเนี่ยตัวนูนตัวนูนเจอสระอีนูนอีนี นูนอีนีหรือนอหนูสระอีก็อ่านว่านีฉะนั้นคำนี้ทั้งหมดนะครับอ่านว่าอัลรอฮ์มานี อัลรอฮ์มานีนะครับอัลรอฮ์มานี มาดูคำต่อไปนะครับ คำต่อไปก็อัลรอฮีม อัลรอฮีมนะครับวิธีการสะกดนะครับ อัลรอฮีมคือคำนี้นะโอเคการสะกดนะครับเหมือนกันเหมือนเดิมเลยก็คืออาลิฟ รอ อาลิฟอาลิฟลาม อาลิฟลามโดยปกติก็เป็นอัลถูกไหมครับและมีรอตามท้ายนะครับมีรอมาเชื่อมอยู่นะครับก็คือมีตัวรอต่อจากตัวอัลเนี่ย เสียง จะอ่านเป็นอัรแทนถูกไหมลอลิงไม่ออกเสียงแล้วจะออกเป็นอัรนะอัรก็เหมือนคำเมื่อกี้แหละนะครับอัลรอฮ์มานเนี่ยนะครับก็อ่านเหมือนกันอัร และเช่นเดียวกันเขาแสดงให้เห็นว่าออกเสียงเป็นรอเนื่องจากเขาใส่ตัวชดะเข้าไปนะครับทำให้เสียงรอมี2ครั้งฉะนั้นครั้งที่1มาเป็นตัวสะกดของตัวอลิฟลามรอแล้วนะครับตัวนี้หายไปแล้ว1อัร รอตัวที่2ใช้กับเสียงอานะครับเสียงฟัตฮะอาก็เป็นรออารอใช่ไหมรออารอหรือรอเรือสระอาเนี่ยในอาหรับเนี่ยตัวรอเนี่ยให้ฐานเสียงเป็นรอนะไม่ใช่ราฉะนั้นรอฟัตฮะรอ คำนี้เลยอ่านว่าอัรรอนะอัรรอนะครับ อัรรอคำนี้นะครับ ทีนี้คำต่อไป ตัวฮาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับตัวฮาเจออีกแล้วนะครับ ตัวฮาเจอสระอีอ่านว่าฮีนะครับฮาเจอสระอีอ่านว่าฮี แต่เนื่องจากถัดจากตัวฮาเนี่ยเป็นตัวยาตัวนี้คือตัวยานะครับ ตัวยาคือตัวนี้ ที่มีจุดอยู่2จุดข้างล่างเนี่ยนะครับตัวยามีสุกุลอยู่ข้างบนเนี่ยฉะนั้นการมีสุกุลอยู่ข้างบนมันจะทำหน้าที่เป็นสระซึ่งก็คือสระอีนั่นเองนะฮะจะเป็นอียาวแล้ว ตัวนี้ก็จะได้2ถึง5ฮารอกะห์นะครับ ฉะนั้นพอเป็นตัวฮาจะสระอีอย่างนี้อ่านว่าฮีแล้วก็มีตัวยะต่อท้ายอีกและมีสุกุลทำหน้าที่เป็นสระอียาวแหละฉะนั้นอันนี้ออกเสียงเป็นฮี ยาวนะครับฮี โอเค แล้วสุดท้ายนะครับ ตัวมีมนะครับ ตัวนี้ตัวมีมนะครับ ตัวมีมสระอีมีนะครับ มีมสระอีมี ฉะนั้นคำนี้อ่านเป็นอัรรอฮีมี อัรรอฮีมีนะครับอัรรอฮีมีและถ้าเราอ่านจบอายัดโดยที่ไม่ไปต่อกับคำอื่นข้างท้ายนะครับ โดยไม่มีประโยคอื่น ไม่มีคำอื่นต่อท้ายเนี่ย เราก็จะรวบตัวมีตัวนี้ไว้กับคำว่าฮีตัวนี้นะครับ ออกเสียงรวมกันเป็นฮีม อย่างนี้นะครับฮอสระอีบวกมอสระอีเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติมันไม่มีอะไรต่อท้ายนะครับ เราจะรวมเป็นฮีมอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าอัลรอฮีม อัลรอฮีม ฉะนั้นคำทั้งหมดนะครับ จากอายะทั้งหมดนี้นะครับ จากทั้งหมดนี้นะครับที่เราอ่านแยกเมื่อครู่นะครับ ก็จะมีคำว่าบิสมีอัลลอฮ์ซึ่งอ่านรวมกันเป็นบิสมิลลาห์ใช่ไหมครับบิสมิลลาห์ แล้วก็อัลรอฮ์มาน อัลรอฮีมทีนี้เราดูนะตัวฮีเจอกับอัล ตัวฮีนะครับอัลลอฮีเนี่ยตัวฮีเจอกับอัลนะฮีเจอกับอัลเป็น ฮิน อันแต่ว่ามีรอด้วยเนาะก็เลยเป็นอัรนะครับ ฮีบวกอัร เป็นฮิร นะเป็นฮิร ก็เป็นฮิรนะครับ ฉะนั้นตรงนี้อ่านใหม่เป็น บิสมิลลาฮิรเราะห์มาเห็นไหมครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานี และตัวนูนสระอีเนี่ยเจอกับอัร นะครับ นูนสระอีก็คือนีเจอกับอัรเมื่อกี้เราเข้าใจแล้วเนาะอัรก็เป็นนีรนอหนูสระอีรอเรือนีรทั้งหมดเนี้ยเป็นนีร เวลาเขาอ่านเชื่อมกันนะครับภาษาอาหรับเนี่ยเวลามันอ่านเชื่อมกันมันก็จะเป็นคำเดียวกันได้ฉะนั้น ดูนะครับ บิสมีอัลลอฮ์จึงเป็นบิสมิลลาห์ อัลรอฮ์มานเนื่องจากฮีนะบิสมีอัลลอฮิรอบิสมีอัลลอฮิอัลรอฮ์มานก็เลยเป็นบิสมิลลาฮิรรอเห็นไหมครับฮิรรอบิสมิลลาฮิรเราะห์มานี ฮิรเราะห์มานิรเห็นไหมครับรวบเสียงละอัลเราะห์มานิรเป็นฮิรเราะห์มานิร นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับ ฉะนั้นนี่คืออายะห์ที่ 1 นะครับ บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ นะครับ ฮิรเราะห์มานิ อัรเราะฮีม รวมกันเป็น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม